เอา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 มิ่ง อุ้ย มาพี่ มาพี่อุ้ย มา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 ถอยถอย สวัสดีครับอ้าวเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอา วันนี้เราก็ จะพาผู้อ้วนมาขโมยเด็กนักเรียนกลับบ้านก่อนนะครับผมผู้อ้วนแก้
นิ่งไหนนิ่งไหน
ผู้อ้วนแก้เชือกเร็วซ้ำพอเพิ่นมาอยู่ ไปเฮา เอาเอา เอา โอ้โห
สวย
สวยเลยบ่เนาะนี่
รอดิ รอ
เอาเอา เอาแล้วครับ
รอเอา
เอา
รอก่อนรอ รอ
บ่คึกเลยตอนนี้
รอ รอ
เอาตลอดมั้ยนี่เอาเอาได้บ่เนาะได้บ่เนาะนี่
รอ รอ รอ
เอา
รอ รอ
บ่แล้วเนาะ
รออีกตุ้มตั้ม
อืดอืดโอ
ตั้ม้ตั้มตั้มตั้ม
เอา3 วิ3 วิ
ตั้ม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 
เอา1 2 3โอ้เอาไหมเอาไหม
เอาคนอีกทีนึงอีกทีนึง
เอา 1 2 3โอ้โห เก่งมากครับให้รางวัลไปครับ มะพร้าวครับผม
ลักไปเรียนก่อนลักหนีก่อน
ลักหนีโรงเรียน บอกคุณแม่ก่อนมาไปอาลาไปเที่ยวกันเด้อวันสิ เดี๋ยวลากลับมาไม่ต้องอื่นลาดอกว่าซั่น ไปมามิงมา มา มาเร็ว ไปพี่ ช้างน้อยติดนมครับ เอา กำไรใส่คอหน่อยนะ เฮ้ยโอ้ยตีไว้ได้มาท่านบอก เออ นี่เราก็ จะเอากำไรออกไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เวลาใส่ก็ใส่ยากถอดก็ถอดยากครับน้องมิ่งไม่ยอมให้ถอดอีกกลัวจะถอดได้โอ้โห ก็เลยใส่ไว้เพื่อความให้น้องมิ่งชินนะครับ ไปมามาพี่มาพี่มาพี่ คิดหอนเมียเด้อ
นี่มาเร็ว
ไปบอกเมียบอก มาหลายจะไปเที่ยว มาไปพ้วนวิ่งเลยพ้วนวิ่งเลย ไปเลย ไปเลยเฮ้ย
มามา
มา มามา เฮ้ยเฮ้ย เอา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 โอ้กำไรหลุดดึงขึ้นแน่
พูดนะ
ข้างล่าง โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยเอาขับอีกแล้วเบิ้ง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  โอ้เดี๋ยวดึงขึ้นให้มิ่งเอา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 เดี๋ยว ดึงกำไรก่อน โอ้ยเนาะ ดูครับนี่ครับคือสาเหตุที่ไม่อยากแบบ ปลดกำไรออกนะครับเวลาน้องมิ่งวิ่งครับกลัวน้องมิ่งวิ่งกระเลือด
เอาพี่
เอามาพี่อะไร
มา
มาพี่ก่อน
มานี่
พี่แม่นมเม็ด
มาเอา
อุ้ย
มา
งอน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  งอนครับงอน
ตื่นเลยรอก่อน รอ ก่อน
ครับ
บอ
อุ้ย เอาเอาหล่อๆไหมเนาะได้ไหมเนาะนี่
รอ
เออสุดยอดเก่งมากมาพี่ เฮ้ยบ้วนบ้วนไปแล้ว
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปได้อีกเนี่ย ไปได้อีก เอาเอาเอา เอา โอ้ย
ตกกระเป๋าติดข้อนั่น ครับก่อน
มัดแบบไหม มัดแบบใหม่ที่พูด ครับ สุดยอด เก่งมากเลยตอนนี้ จะกลับมาโรงเรียน เอาเอาไปเดี๋ยวแม่นหิวนุ่ม ไปบอกแม่ก่อนมาอะไรไปเที่ยว
เย็น
ไปไหนอีกนะเอา
ไป
โอ้ยไปได้อีกแล้วไปได้อีกแล้วไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปได้นั่น หิวน้ำบ่ จะไปไหนเนาะเสียมิ่งนี่
มา
เยอะนักเลี้ยงเลย เอาเอาคาด เอาเอาเอา
ไหนน้ำพ่น
จะไปได้อีกนี่ ดูครับ ไปไหนนี่ เขาคั่วอย่างเดียวเลยนี่
นี่น้ำพี่น้องกินน้ำไปดู มาพี่น้ำพี่ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูครับเอา เดี๋ยวหาคู่ก่อน มีคู่ปะ ไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วนี่ถอยดิมิ่ง อุ้ย มาพี่
มา
มาพี่อุ้ย
ยิง
มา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 ถอยถอย
เอาเลยเขา
ถอยถอย หิวน้ำ โอ้โหหิวน้ำครับมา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 พี่มาพี่ถอยมา ถอยมามิ่ง พี่แม่
เฮ้
ถอยอุ้ย
ไม่ได้ขวดอ่ะ
<laughs> ถอย
เอา
ถอยมา
ไปถอย
มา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  พี่ครับกินน้ำในถังนี่ไหม
ไป หนังฝรั่งหนูว่าหนู
เออเพิ่นเปิดไว้เอา กิน หิวน้ำครับ มากินน้ำ กินนี่ดิ ยิ้มแล้วบ่ เอา เอา กลมตูดโด่งนี่ <laughs> นี่ หิวน้ำครับกินน้ำก่อน ตื่นมาข้อแห้งนะครับ ผมขอกินน้ำครับผู้อ้วนครับ สงสัยเคยมากินเด้นี่ค่อยเดินมานี่แฮ่แฮ่แฮ่ถอย เอาแล้ว ถอยอุ้ย อาบน้ำมั้ยผู้อ้วน อุ้ยอันนี้ บ่เห็นปะ
ถอยลูกถอยถอย
บ่เห็นเลยในปีน
นี่แน่แท้ นี
ถอยแล้วเฮ้ยจับดิ
่
ตื่น มาแล้วนี่คุณแม่ตายมาแล้วครับ เบิ้งเบิ้งเล่นน้ำ มาพี่ มาพี่พี่
ซาเลยว่าคนนี้
มาพี่ มามาพี่พี่
ครับก่อน
มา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 เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา มา กินน้ำเรียบร้อยแล้วครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ตัวดำเกียมเลย
ทำนี่ก็ดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว โอ้โหดู
ถอยมา
ไม่เห็นเลย
เรื่องละ
โอ้นี่ เอา เอา
เอา
เอา โอ้โหดูอาบน้ำมาแล้วขึ้นมากเฮ้ยมาพี่พี่ มาพี่พี่นั่งพี่ มิ่งมาถอยมา
ไปไป
ถอยมาถอยมา
ไป
ถอยมาถอยมาถอยมา
มานี่มามามา
มามา
มานี่มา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 นี่
โอ้โห อุ้ยสิไปพุ่นน่ะหลานเลย
มามามา
มาพี่
เร็ว
เออเอา
มา
มาเร็ว
มามา
โอ้โหดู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 
มาเอา
โอ้ยแสงแดดหน่อยนะครับผมวันนี้ ไปอาบน้ำมาเฉยคึกมาก คึกมากวันนี้ เดินรอบบ้านเลยครับทางหน่อย มามามาพี่ มาพี่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วเขาคั่วอีกแล้ว สงสัยมีเสบียงครับอยู่ฝั่งนั้นมาพี่พี่ ถอยมา
ไป
เอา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 
ถอย
คึกแล้วคึกแล้ว
ถอย
คึกแล้ว
ถอย
ครับโอ้ครับสวัสดีขอกินอย่างเดียวเลย
เอาก่อน เอา
โอ้โหดู
ครับก่อน
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ
เจ็บมันอ่ะ